รู้จักดวงเดือน จิไธสงค์ คู่ชีวิตคนสุดท้ายของพระเอกตลอดกาล สรพงษ์ ชาตรี ถือเป็นข่าวคราวที่แฟนหนังแฟนละครตกอกตกใจ และร่วมส่งกำลังใจมากที่สุดอีกข่าว กับอาการป่วยของพระเอกดังระดับตำนาน อย่างสรพงษ์ ชาตรี ที่คนใกล้ชิดออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้เจ้าตัวป่วยเป็นโรคมะเร็งสมองโดยคนใกล้ชิดได้เผยว่า ตอนนี้สรพงษ์เข้ารับการรักษาแล้ว โดยมีภรรยาคนปัจจุบัน อย่างดวงเดือน จิไธสงค์ เป็นคนดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งวันนี้ทางเราจะขอพาไปรู้จักคู่ชีวิตคนสุดท้ายของพระเอกตลอดกาลคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ สำหรับดวงเดือน จิไธสงค์ มีชื่อเล่นว่าเดือน ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นรองอันดับหนึ่ง มิสไทยแลนด์เวิลด์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และรองอันดับหนึ่ง นางสาวไทย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ดวงเดือนเป็นนักแสดงผู้มากความสามารถ เคยมีผลงานการแสดงให้เห็นทางหน้าจอมาแล้วมากมาย ก่อนที่จะเฟดตัวออกจากวงการบันเทิง หลังใช้ชีวิตคู่กับสรพงษ์ ชาตรี ปัจจุบันจะพบเธอได้ที่วัดโนนกุ่ม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา หรือที่เรียกกันว่าวัดสรพงษ์ โดยเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ เธอจะช่วยคู่ชีวิต รอรับญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดสรพงษ์ตั้งแต่เช้าจรดค่ำกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม